ครับครับได้
ต้องเอางานไหม
พูดดังๆนะพูดดัง
พูดดังๆนะลูก
เอางานนิดนึงเนาะงั้นน่ะ
ยินดี
อ่ะอ่ะวันนี้มาร่วมสามสิบสามปี
ยินดี
King Power
ๆอ่าเล่าเรื่อง
ครับก็ตามตามตามชื่อเลยก็คือ Delight and Surprise เนาะก็ ก็สำหรับ King Power ผมว่าเราก็เป็นห้างที่ทุกครั้งที่เราไปต่างประเทศหรือว่าอยู่อยู่แบบคิดถึงของแบบ อ่าไม่มีภาษีเราก็คิดว่าถึง King Power ก็เป็นแบบสิ่งที่เรานึกถึงตลอดอยู่แล้วเลยทุกครั้งที่เราไปแล้วกลับจากประเทศต่างจากต่างประเทศเราก็จะเยี่ยมเยียน King Power เสมอ
แล้วก็ปีนี้พิเศษตรงที่ว่าครบรอบ สามสิบสาม ปีด้วยครับผมก็จะมีโปรโมชั่นของทางห้างเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย ยังไงก็ทุกคนก็ไปติดตามก็ได้นะครับผมที่ครับที่โซเชียลมีเดียของทาง
ครับ
King Power ครับผม
ครับผมมายินดีกับ King Power เลยละกันสามสิบสามปีอย่าโตขึ้นไปเรื่อยๆเนาะเออ
อ่ะแล้วชวนช็อปด้วย
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับ King Power ครบ สามสิบสาม ปีด้วยนะครับ เราก็ขอเป็นลูกค้าคนเล็กๆคนหนึ่งที่แบบยังขอตามซื้อไปตลอดแล้วขอให้ King Power ไปต่อยิ่งใหญ่ไปเรื่อยเกรียงไกรตลอดไปครับ
ต้องย้อนไปที่ fan meet ของบิวกิ้นก่อน
ครับผมแล้วก็เอ่ออวยพรให้ทีมงาน
เกิด
King Power ละกันครับผมก็ขอให้พี่ๆทุกคนมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็อยู่คู่กับคนไทยแบบนี้ตลอดไปครับ
ร่วมร้องเพลงด้วย
อะไรนะไม่ได้ยิน
ร้องเพลงอวยพรด้วย
อ๋อวันนี้มาร่วมร้องเพลงด้วยเออ
ครับก็ ก็ร้องเพลงจริงๆเพลงเราก็ร้องเพลงเดี่ยวคนละเพลงเนาะแล้วก็เพลงคู่เพลงนี้ก็ไม่ได้ร้องตั้งแต่กลับมาจาก
อ่า
Summer Sonic ก็ไม่ได้ไม่ได้ร้องเลยครับนี่ก็เป็นเป็นครั้งแรกก็เป็นเพลงพิเศษในโอกาสพิเศษเพราะว่าไม่ได้ร้องบ่อยๆ
นานมากๆแล้วครับ
เออแต่วันนี้พี่พี่ชุดเบาไปไหมลูก
อะไรนะครับ
ชุดเบาไปไหมลูกวัน
ชุดเบาไหมคะ
ชุด
เนี้ย
ชุดไม่เบานะวันนี้พีพี
เราเราเราก็ต้องแบบ
ไม่เบาไม่เบาลองเปิดเสื้อ
เราก็ ไม่เราเรา
ลองเปิดเสื้อดูไม่เบา
เราเราก็ต้องแบบว่าแบบมีเวทกันบ้างเออเดี๋ยวเดี๋ยวคนเบื่อเดี๋ยวคนเบื่อ
อ๋อ
สรุปวันก่อนงานใหญ่ไหมคะ
งานใหญ่ไหมคะวิ
วันก่อนงานใหญ่ไหม
มันเป็นงานเบาๆ
อ่า
แล้วชุด
แบบมีแต่คนกันเอง
ชุดชุดนั้นมายังไงคะ
ที่จริงชุดนั้นก็ คือชุดนั้นอะมีมีมาตั้งสักพักแล้วครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเราเราหาโอกาสใส่อยู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็
อ่า
คือด้วยด้วยช่วงนั้นเราก็รู้สึกว่าเออคอนเสิร์ตนี้อาจจะเหมาะกับกับการที่ได้ใส่ชุดนี้อะไรเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าคุยกับพี่ๆสไตลิสต์อะไรเงี้ยรู้สึกว่าอ่าใส่ใส่ที่คอนเสิร์ตนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยครับผม
ในกระจกชุดนั้นตอนก่อนออกจากบ้านเป็นยังไงตอนแต่งเสร็จ
เห็นตัวเองในกระจกใช่ไหมครับ เห็นตัวเองในกระจกก็ ก็บอกบอกพี่สไตลิสต์ว่า เพิ่มไซส์สักไซส์หนึ่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบมีความแน่นนิดนึงตรงช่วงกับไหล่อะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ไปไปไปแก้มาให้ครับผม
อ่ะแล้วพอบิวกิ้นเห็น
บิวกิ้นเห็นล่ะ
บิวกิ้นว่าไงลูก
ก็ดีครับดี วิวิคือใครนะครับวิ
วิ
มันเป็นไวรัล
ในเหรอ TikTok ไวรัลอะไรอย่างเงี้ยเป็นคอน
เออ
เป็นคอนเทนต์
เทนต์
ก็ดีดีเห็นเห็นเขาใส่อะไรแล้วเขารู้สึกมั่นใจรู้สึกมีความสุขเราก็สนับสนุนเขาอยู่
เออ
เฮ้ยแต่เราดูตาขวางนะ
อะไรนะฮะ
แต่เราดูตาขวางนะเวลาเขาเดินผ่านอ่ะ
เอ้ยไม่มี ไม่มีพี่ คิดไปเองเปล่า
เออ
อ่
เออ
เราจะเราจะมีชุดใหญ่ๆมาสู้กับเขาบ้างไหม
า
อะไรนะฮะ
อ่ะ
ผมชอบแต่งตัวแบบเรียบร้อยมากกว่า
โอ้
เออ
เรารู้สึกว่าเราถนัดทางนั้นมากกว่า
เออ
จริงๆเราเห็น
แซวว่าวันนั้นคน กัสชุดมากกว่าเพลง
เออ
เออ
วันนั้นคนโฟกัสชุดมากกว่าเพลง ก็ก็ไม่เป็นไรก็หมายความว่าแบบเวลาเขาดูชุดเราเขาจะได้กลับไปฟังเพลงเราด้วยไงเออ
อ่า แต่เห็นพี่ปิงปองไหมคะ
เห็นแล้วเห็นแล้วครับผม
พี่ปองมาเออมามา cover
เขามาเร็วเหมือนกันนะ
เร็วที่สุด
reference นะ reference
ครับผมก็เห็นพี่ปิงปองทำตั้งแต่เป็นเป็นเอ่อมิวสิกวิดีโอตัวพีแล้วก็เป็นของแบบพี่ๆหลายๆคนเลยพี่ๆศิลปินพี่ๆแบบดารานักแสดงหลายๆคนพี่ปองเขา
เออ เออ
cover แบบ cover เร็วสุด
เออ
เออก็ดีใจครับดีใจที่พี่ๆเขาติดตามผลงานพี่ครับ
บิวกิ้นคิดว่าเกินเลเวลที่เราคิดไว้ไหมว่าเอ้ยเขาจะมาชุดขนาดนี้
ก็ เกินมานานแล้วครับ ตอนนี้ตอนนี้ก็คิดว่าเรา
อ่า
เราเห็นเขาใส่แล้วมีความสุขผมว่าแค่นั้นก่อนหมายความว่าเราเราเราจะดูออกผ่านผ่านสายตาผ่านอะไรของเขาอะไรเงี้ยว่าชุดไหนที่เขาใส่แล้วเขารู้สึกว่ามันมั่นใจมันส่งเสริมภาพลักษณ์ในการโชว์ของเขาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าดีใจดีใจที่เขาได้ทำในสิ่งที่เขาชอบ
อ่า อ่ากลับไปเจอนี้แล้วนะ อ่า
พีพีเอ้ยบิวกิ้นก็สนับสนุนพีพี
สนับสนุนครับ
เอออย่างอย่าง
ตามสบายครับผม
เรา
แสดงว่าเขาต้องซื้อชุดให้พี่อะสิ
เออ
เออ
อ่า
สนับสนุนน่ะ
ดีมากดีมาก
ใช่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแบบมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัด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 ให้ให้ตัดชุดคู่สักคู่ไหม
อะไรนะ ชุดเขาแพงๆนั้นเลยอ่ะ
ใช่ไหม
เอาชุดคู่สักชุดไหม
ใช่ อะไรนะครับ
ชุดคู่สักชุด
สักชุดคู่สักชุดไหม
ชุดคู่สักชุดเหรอฮะได้เดี๋ยวผมต้องเป็นคนเลือกนะครับ
อ่า
ถ้าให้เขาเลือกเดี๋ยวผมจะใส่ไม่ได้
พี่พีจะมีใหญ่กว่านี้ไหมคะจะมีแบบเซอร์ไพรส์กว่านี้อีกไหม
เออ เออประมาณนี้
ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่เพราะว่าอย่างงานที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมัน
เออ
คือไม่ใหญ่
ก็เป็นอันเล็กๆ
เออ
ถ้าใหญ่
เพราะว่าเพราะว่ามันรัดตัวไงมันมันไม่ใช่ใหญ่
เอ
ไม่ใหญ่ไม่
แต่ถ้าชุดใหญ่ชุดใหญ่จะ
อ
ใหญ่แน่นะวิ
พอง
ถ้าถ้าใหญ่จะขนาด
เออ
ไม่ใหญ่แน่นะวิ
ไหน
ๆฮะ
อธิบายก่อนบิวกิ้น
ถ้าใหญ่เหรอครับ
เออ
สิบเมตร
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ดูดูตามความเหมาะสมของงานมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า
อะอย่างพีพีตอนนี้เหมือนชุดเวลาคนไปไหนคนจะโฟกัสชุดแล้วทีเนี้ยมันจะเบาไม่ได้แล้วใช่ไหมหมายความว่า
เออคุณโฟกัสแล้วว่าเออพี่พี่ออกมาจะแบบ
มันต้องแบบเออ ต้องอัดต้องแน่น
พี่ว่ามันมันก็อยู่แต่ละแต่ละ scope ของงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับผมว่างานเขาต้องการแบบไหนหรือว่าธีมมันมาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมทางเราก็เราก็จะพยายามทำการบ้านให้ดีที่สุดกับพี่สไตลิสต์อะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าเราอยากให้ทุกๆลุคของเราที่ออกมาในแต่ละงานมันเป็นลุคใหม่ๆที่ยังเราตัวเราเองยังไม่เคยใส่ด้วยมันเหมือนเป็นการหาประสบการณ์ให้ตัวเองด้วยครับ
สไตลิสต์ปวดหัวไหมคะ
ก็มีครับผม เพราะว่าเหมือนเหมือนหลายๆอย่างเราก็แบบชีวิตประจำวันเราก็ใส่แล้วบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็ก็พยายามหาแบรนด์ใหม่ๆแบรนด์แปลกๆแบบมาเสริมมาแบบมามาเพิ่มตลอดทุกๆงานครับ
หลายคนก็ยกให้เป็นแบบเป็น fashion icon เป็นไง
ก็
ความเหมือน
คือสำหรับพีพีก็ไม่ไม่พีไม่รู้ไม่รู้ว่าจะแบบพูดด้วยตัวเองได้ไหมว่าเป็น fashion icon หรืออะไรเงี้ยครับผมแค่ตัวเพลงพีรู้สึกว่าพี
วันเกิด คือน้ำตาร่วงบนเวที
พีมีความสุขที่พีจะได้ทำอะไรใหม่ๆ เสริมไปในผลงานของพีด้วยพีมีความสุขที่จะได้ลองอะไรใหม่ๆมากกว่าครับผมแล้วก็มั่นใจที่จะทำในสิ่งในในสิ่งสิ่งนั้นแล้วก็มั่นใจที่จะทำในใส่ใน
เออ
ในชุดที่เราใส่ด้วยอะไรอย่างงี้ครับผม
ถึงขั้นคิดจะทำแบรนด์ตัวเองเลยบ้างไหม
ก็ที่จริงตอนนี้มีแบรนด์แบรนด์เสื้อผ้าที่ขายอยู่แล้วครับผมในใน
นี่อยู่แล้ว
Instagram
อยู่ก่อนก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มองเห็นไม่เห็นตากันนะครับอ๋อ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะงั้นอย่างงั้นจบไปอ่ะงั้นย้อนไปเลยนะขอย้อนไปเรื่อง fan meeting ของบิวกิ้นสักหน่อยเป็นไงบ้างกับ
ครับ
ประสบความสำเร็จดีมาก
fan meet วันเกิดเราด้วย
ก็ ดีใจดีใจครับแล้วก็มีความสุขมากอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าเรา เราเราได้ได้อะไรหลายๆอย่างมากจากงานงานนี้อะไรเงี้ยทั้งทั้งประสบการณ์เราได้เราได้พัฒนาตัวเองด้วยแล้วเราก็ได้ที่สำคัญที่สุดเราก็ได้ได้รับ อ่าความรักและการสนับสนุนจากแฟนๆด้วยอะไรเงี้ยก็เกินความคาดหมายมากในในในทุกมิติอะไรเงี้ยหมายว่าตัวตัวเราเองก็ แล้วผมว่าทุกทั้งหมดอ่ะพอพอพอมันไปด้วยกันอ่ะมันส่งเสริมกันทั้งหมดอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าสิ่งนี้มัน มันไกลกว่าที่เราคิดไว้มากเลยทีแรกอะไรเงี้ยมันมันพิเศษกว่าที่เราคิดไว้มากเลยก็
มีเสียน้ำตา
แต่แฟน
มีเสียน้ำตา
มีเสียน้ำตาด้วยเด้อ
ใช่ก็ก็เขาเขาเขา
วันเกิดเค้กวันเกิด
เขาโดนเหยียบเท้า
อ๋อ ไม่ใช่
ตอนตอนนั้นคิดไว้จริงๆไหมว่าเค้กวันเกิดเนี่ยพีพีต้องยกมาแหละอะไรเงี้ย
เพราะตอนแรกเราบอกว่าเขาไม่มาเขาไม่มาใช่เรามั่นใจมาก
มัน
เราเช็คแล้ว
มันมันก็ผมคือตอนแรกเราเราแรกเริ่มแรกสุดเลยนะที่เขาบอกว่า พีพีไม่มาเนี่ย
อ่า
แว็บแรกเลย ไม่มาไม่ไม่ไม่มาไม่จริง
อ่า อ่า
ต้องมาเซอร์ไพรส์
อ่า
เสร็จปุ๊บเราก็มาถึงพอเริ่มมา run script อะไรอ้าวก็เริ่มไม่มีเอาไม่มีอะไรก็ทำทำไปสรุปตอนโชว์ก็อ้าวไม่ได้มี
อ่า อ่าสอง
part โชว์อะไรเงี้ยจนถึงวัน run through ก็ไม่ไม่ได้มี sequence มันดูแบบมันดูเรียบร้อยไปหมดแล้วอ่ะมันดู
ไม่มีเขาเลย
มันดูหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันก็ไม่มีแล้วเขาก็ไม่ได้มาดูด้วยอะไรเงี้ยก็เอ้ยจนมาถึงวัน run through วันเล่นจริงรอบแรกก็ไม่มีอะไรเงี้ยวันนั้นเราก็เดินไปเช็คไล่เช็คตามห้อง
อ่า อ่า
ราวเสื้อผ้าเงี้ยมันจะมี
นี่เราเช็ค
เรา
เออเช็คจริงเหรอ
จริงๆ
โอ้ยเรา
เช็ค
เราเช็ค
เช็คจริงเห
เช็ค
จริงเหรอ
รอ
เราก็ไปเช็คว่าเอ๊ะมันมีชุดเพราะเราแบบเดี๋ยวมาหลอกแกล้งเราไง
เอ
เพราะเราก็แกล้งคนไว้เยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
อ
เออ
เขาจะมาเอาเราคืนอะไรเงี้ยเราก็ไปดูเฮ้ยเสื้อผ้าก็ไม่มีห้องไม่มี
ไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลย
ละแล้ว ดูใน Twitter ก็ยังไม่มีอะไรเงี้ยแบบยังไม่มา
เออ อ่า
ลานจอดรถก็ไม่มี
อ่า
เออ
อะไรอย่างเงี้ยก็ก็คิดว่า
เช็คไปถึงลานจอด
จน
เราเรา
รถเลยเหรอ
ผมเช็คจนถึงก่อนที่ผมจะขึ้นเวทีรอบที่สอง
เราโฟกัสมากๆเหมือนกันนะ
อ่า
ใช่แล้วรอบสองผมก็จะหันเช็คตลอดเวลาว่าเอ๊ะ
คะเหมือนรอ โอ้
เดี๋ยวจะแบบโผล่มาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
คือเช็ค คือเช็คอยากให้มาหรือยังไง
ก็ก็อยากให้มานะ
กลัวหรือเปล่า
อ่ากลัวหรือเปล่า
อยากให้มาเพราะจริงๆแล้วมันก็เป็นมันก็เป็นวันวันสำคัญของเราด้วยเป็นวันเกิดด้วยแล้วมันก็เป็นแฟนมิตครั้งแรกของเราด้วยอะไรเงี้ยเราจริงๆแล้ว
เออ อยากให้เขาอยู่ในวันสำคัญ
เราก็เราก็อยากให้เขามาอยู่ในวันสำคัญเราก็อยากจริงๆอยากให้เขามาร่วม มาร่วมมาร่วมโชว์กับเราด้วยร่วมแบบร่วมเป็นส่วนหนึ่งร่วมเล่นเกมร่วมอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่า
บอก
อ่ะพีพี
นั่ง
ทำไมถึงแอบซ่อนได้ขนาดนั้น
เนียน
นั่งแก๊ปมาจริงวะ
ก็ที่จริง อันนี้ยังไม่เคยบอกเขาเหมือนกันเขาเพิ่งรู้ตอนนี้พร้อมกันเลย
เออ
อ่า
คือ plan plan มาตั้งแต่ตอนที่ไปญี่ปุ่นด้วยกันแล้วครับผมแล้วก็รู้สึกว่า
อ่า
คือก็คุยกับพี่เบลว่าโอเคพี่พี่จะไปเซอร์ไพรส์นะอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยบอกพี่เบลว่างั้นงั้นขอแบบให้ทีมงานรู้น้อยที่สุดละกัน มีแค่พี่ตัวพี่เบลแล้วก็มีแบบพี่ๆแบบอีกประมาณสองสามคนอะไรอย่างเงี้ยครับผมที่รู้เรื่องนี้แล้วก็คือเขาก็เก็บเรื่องนี้เป็นความลับเลย แล้วก็ไม่บอกกันมาจนถึงแบบวันน่าจะเป็นวัน run through แล้วก่อนคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยครับผมก็เลยเขาก็ต้องไม่บอกทีมงานเพราะว่าเขาจะได้จัด sequence ให้พี่ขึ้นไปว่าช่วงเวลาไหนอะไรเงี้ยครับแล้วก็เหมือนเพราะก็มีแบบพี่ๆทางทีมของทางทีม fan meet บิวกิ้นอะไรเงี้ยเขาก็จะคอยส่งข่าวตลอดว่ามีแฟนคลับนะอยู่ที่ชั้นสี่ชั้นสามอะไรเงี้ยตัวพี่เองพี่ก็เลยจอดรถอีกห้างหนึ่งแล้วก็นั่ง Grab มา
อ่า ยกเค้กออกไปคือน้ำตาไหลออกมาเลย
น้ำตาไหลเพราะว่า
คือยังไงความรู้สึกอย่างนั้นตอนนั้นเป็นความมันนั้นเป็นยังไง
ทำไมน้ำตาไหลทั้งคู่อะลูก
ดีใจมากกว่าครับผมที่ที่เหมือนเราเราเดินทางกันมาไกลมากๆอะไรอย่างเงี้ยจากตอนแรกที่เราเล่นซีรีส์ด้วยกันตอนแรกที่เราแบบรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยถึงวันหนึ่งเขามีคอนเสิร์ตเดี่ยวเขาแล้วเขาถือว่าประสบความสำเร็จในในในมุมมองของพีแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าเออเราดีใจมากที่ที่เขาเดินทางมาถึงตรงนี้ด้วยแล้วเรามีโอกาสได้มาเป็นส่วนหนึ่งในคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วย
กินหลักทำทำไมน้ำตาเราถึงแบบ
เออเต็มมากน้ำตาแบบ
ผมว่ามันเป็น มันเป็นความตื้นตันแล้วมันก็เป็นความแบบ ดีใจแล้วมันก็เป็นความเหมือนความคุ้นชินด้วยอะไรเงี้ยที่จริงๆแล้วหมายว่าเรื่องเรื่องนึงคือในฐานะวันเกิดอะไรเงี้ยเราเราจะต้องมามาเซอร์ไพรส์กันทุกปีอะไรเงี้ยรวมถึงเป็นวันพิเศษด้วยอะไรเงี้ยที่ที่เราก็รู้สึกว่าเราก็อยากให้เขามามากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วพอเขามาจริงๆเราก็รู้สึกว่าเออแบบสุดท้ายก็แบบเหมือนมาจนได้อะไรเงี้ยแบบมามาจริงๆอะไรเงี้ย
วันนั้นนอกจากเค้กแล้วมีของขวัญอะไรให้อีกไหมคะ
ก็ที่จริงมีมีเป็นกระเป๋าครับผมให้ไปเป็นกระเป๋าเดินทางเงี้ยครับ
ก็บอกได้ทางพี่
เหมือน ก็ก็เป็นกระเป๋าเดินทางที่ที่แบบ
แบรนด์แบรนด์ยังไงแบรนด์ยังไง
ก็ก็เป็นกระเป๋าเดินทางแบรนด์หนึ่งที่แบบว่า X กับรถ
แต่หาซื้อยากนะ
หาซื้อยากก็
จริงๆเราเออจริงจริงเราตั้งเออ
เพราะว่าเราเป็นสายแบบหา item เด็ดๆมาให้เขาไง
อ๋อโทษครับ
เออ
ก็ที่จริงที่จริงมันจะมีอีกใบหนึ่งที่ตั้งใจจะให้เขาไว้อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่เหมือนออเดอร์โดน cancel ไป
ไม่ทันอ่ะ
ใช่ก็เลยจองไว้แต่เดือนสี่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วออเดอร์โดน cancel ไปแล้วก็ตัวอันนั้นน่ะหายากมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยได้ใบนี้มาแทนครับก็
ใส่ไหมคะ
ถูกใจหรือเปล่าไม่รู้ไง
เออถูกใจไหม
ฮะ
ถูกใจไหมคะ
ก็โอเค
อ่า
ก็ใช้ได้
คือคิดแต่แต่แต่งานนี้หลายคนชมเรามากเลยนะว่ามันเป็น fan meet หรือ stand-up comedy
อะไรนะฮะ <laughs> ก็
แฟนมี
ก็จริงๆเราเราอยากเราอยากลองทำอะไรใหม่ๆด้วยอะไรเงี้ยทั้งทั้งใน part ที่เรารู้สึกว่า
เออใช่
เราเราทำมันอยู่แล้วใน part ของอ่าเพลงที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะร้องเพลงที่มันเป็น inspiration ของเราเพลงที่มันที่เราไม่เคยร้องมาก่อนอะไรเงี้ยอยากให้มันพิเศษส่วนอีก part นึงเราก็รู้สึกว่าเราไม่เคยทำหน้าที่เป็นคนที่โฮโชว์โชว์หนึ่งจริงๆด้วย run sequence หรือว่า
อ่า
lead ไปส่วนหนึ่งหรือว่าพูดคนเดียวที่แบบสามารถแบบ interact กับทุกๆคนได้ด้วยอะไรเงี้ยก็เรารู้สึกว่าอันนี้ค่อนข้างท้าทายกับเราอะไร
เออ เออ
อืม
เงี้ยแล้วก็
คนคนพบ skill นี้เมื่อไหร่อะคะ
ก็จริงๆเวลาคุยกับทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยป่ะเนี่ยคนก็บอกเป็น
มุกตลกคือแพรวๆ
<laughs>
คนแบบเล่าเรื่องสนุกอะไรเงี้ยแต่
มาก
เออ
จริงๆแล้วเราก็บอกเฮ้ยเราเป็นคนจริงจังนะจริงๆแล้วอ่ะ
ครับ
อ่า
เราไม่ใช่คนตลกนะแต่ว่าให้มาเล่าเรื่องตลกอะไรเงี้ยมาเล่าเรื่องแบบท้องทรงท้องเสียอะไรเงี้ยก็ก็เสียลุกนิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเป็นเรื่องจริงของเราในในอดีตเลยที่ทำให้เราเติบโตมาเป็นเราในวันนี้เราก็ภูมิใจที่จะเล่ามัน
เออ <laughs> เออ เออ อ่าอ่าอ่า
แต่ก็มีแฟนๆบอกว่ามันยังไม่ใหญ่พอนะ อยากเจอ
ไม่พอเหรอวิ
แบบใหญ่ๆอีกใช่มันยังไม่ใหญ่พอวีจะมีใหญ่กว่านี้ไหม
อ่า
หมายหมายถึงหมายถึงว่าเล่าเรื่องไม่ใหญ่พอครับ
ไม่ใช่หมายถึงแบบว่าที่เขายังเจอไม่ครบเลยนะแฟนๆอ่ะ
อ๋อ ก็จริงๆผมผมผมเสียใจมากเพราะว่าผมเพิ่งรู้ว่าหมายความว่าจริงๆแล้วข้างหน้ามันก็มีโปรเจกต์ที่
คือ บัตรงาน ขายเกลี้ยง
จัดด้วยที่จริงๆแล้วเราก็
น้อยมากแล้วแฟนคลับ
ไม่ได้มีช่วงเวลาที่เข้าไปดูเลยเราก็ได้ดูแต่รูปกับวิดีโอที่ทุกคนแต่งเอามาให้ดูรวมถึงโปรเจกต์ต่างๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอ่าด้วยความที่เราไม่รู้แล้วมันก็เป็นครั้งแรกด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะให้จุดเริ่มต้นของเราเราอยากจะให้แฟนมีตครั้งนี้มันอบอุ่นจริงๆอะไรเงี้ยมันสามารถมองเห็นหน้าเราเราอย่างในลักษณะเราเห็นหน้าทุกๆคนจริงๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราสามารถแซวคนนั้นแซวคนนี้เล่นกับคนนี้เล่นกับคน
พัน
ใกล้ชิดใกล้ชิด
นั้นได้ หรือว่าแบบเวลาเล่นเกมเล่นเกมอะไรทุกคนก็จะได้เห็นเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆเหมือนแบบเหมือนอยู่ในที่ที่เดียวกันจริงๆ แต่ก็คราวหน้าถ้าเกิดว่า ก็ก็มีโอกาสก็ก็คิดคิด
อิมแพคอารีนา
ก็ต้องต้องใหญ่แล้วเนาะ
คิดโอ
เออ้พูดไปเลยค่ะ
วีเนาะ
พูดไปเลยค่ะวิ
เออ
สนามกีฬาพี่
โอ้โห
รอบหน้าใช่ไหมครับ
ราชมัง
แบดตีแบด
อ่าโอเค
โอเค
อ่ะมีอีกอีกเพลงหนึ่งเพลงใหม่เพิ่งปล่อยออกมา
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เออเป็นไงบ้าง
ครับก็เพิ่งปล่อยเพลงเล่นกลับมาคบกันเถอะนะครับปล่อยปล่อยมาเมื่อวันที่สี่ตุลาที่ผ่านมา
เออ
อ่าฝากได้เลย
ตอนนี้ก็ เอ็ม วี แล้วก็เพลงก็ฟังได้แล้วทางสตรีมมิ่งทุกช่องทางนะอ่ะพี่พีขายของพี่พีบ้าง
อ่า
ขายของแล้ว
ใช่ลูกไปเลย
อ่าขายของลูก
มีข่าวดีไหมมีข่าวดีไหม
อ่า
ก็มีมีเพลงใหม่ครับผมจะปล่อยวันที่สาม
อ่า
สามพฤศจิกายนนี้นะครับผมแม่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ได้เลยครับโอเคขอบคุณค่
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ะ
ได้ครับ
อะไร